โยไม่เจอกันตั้งสี่ปีเลยนะไรเนอร์อ๋อพีสเสดถึงหน้าตาฉันจะละไม้คล้ายพีสเสดแต่แท้จริงฉันคือเอเลนเพื่อนสมัยเรียนรอๆกับนายยังไงล่ะเป็นไปไม่ได้พีสเสดกูบอกว่าเอเลน ม่ได้เจอกันตั้งนานฉันลองแต่งเพลงดูชื่อเพลงเขาเรียกผมว่าพิเ็จอะไรคุณเอเลนมือไปดนอะไรมาหรอครับอ๋อพอดีฉันกินข้าวโดยช้ตะเกียบนะยืนนานๆมรู้สึกมื่ยใครให้นายนั่งโอ้ใครให้นายยืนเกะกะทุกตานั่งสิพอดีผมยังไม่ได้ล้างจานขอตัวไปล้างจานก่อนนะครับ จดโตฟารโกนายเองก็อยู่ฟังเพลงชันก่อนสิฮะฟโรโกอยู่ฟังเพลงเขาก่อนเอ๊ะทำอะไรอยู่ครับคุณเอเลนดูไม่ออกเหรอก็ย่างปลานี่ไงแล้วมันใช่เวลาไหมเอเลนนายมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทวงของคืน สิ่งของ <S <S> <S เป็นอะไรของนายปวดหัวกับปร,รินางอ,อะไรกันทำไมคุณไรเนอร์ถึงหวาดกลัวแบบนั้นฮหรู้ว่าสิ่งของนั้นมันต้องสำคัญมากๆสิ่งของที่คุณเอเลนข้ามน้ำข้ามทะเลมาทวงคืนสิ่งนั้นมันคืออะไรกันนะนี่ไรเนอร์นายน่ะเก็บมันไว้อยู่ตลอดเลยสินะ ใช่แล้วเอเลนเป็นฉันเองในวันนั้นฉันก็แค่จะขโมยคุกกี้ในอะลเกอร์นายแต่ว่าฉันเห็นแอนนี่กับเ <c oughs> บลชุดกําลังขโมยเส้นแหวนมงกรเล่ของนายฉันก็เลยเผอตัวหยิบมาวงหนึง่งแหวนเมฆาฉันอยากได้มากเพานะั้นไม่คนแพงเลยฉันผิดไปแล้วเอเลนคนที่ขโมยคุกกี้และแหวนเมฆคาคือฉันเองนึกแล้วเซล เป็นนายเองสินะ,ะเรื่องคุกกี้น่ะฉันให้อภัยนะแต่เรื่องแหวนฉันเองก็เพิ่งรู้นี่แหละ